f ิกเซอร์พันแพ็กวันนี้พบกับเป n น v ว t h i ทิง e ซนเตอร์ 50T GC12JB0036PA ภายในกล่องที่ให้มานะคะมีคีย์บอร์ดเมาส์สาย AC power คู่มือด้านหน้าตัวเครื่องมี p t t i c l l r ได e ปุ่ม power SD card reader ช่องเสียบไมโครโฟนช่องเสียบหูฟังและไมค์ USB 3.2 Gen 1 Type C USB 3.2 Gen 1 Type A USB 3.2 Gen 2 Type A ในส่วนของด้านหลังมี Audio Out Display Port HDMI VGA Serial Port USB 2 0 Type A Ethernet RJ 4 5 Parallel Port Power In แผดล็อกลูกและเคนซิงตันล็อกแล้วพบกับอันแพ็กสินค้าครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ